มาถึงบ้านนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเตรียมกระจายวิตามินผิวให้กับทุกๆคนนะคะ จะบอกมีคนถามว่าพี่ใครได้ลองทานหรือยังต้องบอกว่า ยังไม่ได้ลองค่ะ แต่ว่าตัวนี้พี่ต้องพร้อมขายแล้ว เพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาทำตลาดล่วงหน้าไปแล้วก่อนที่จะปล่อยให้ตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่แบบว่าสะดวกทานแบบเม็ดนะคะ แล้วก็ ใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆตัวของณัชชาอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มสบู่กันแดด แล้วก็ตัวครีมมิราเคิลนะคะ คือถ้ารับเซตวิตามินผิวไปด้วยมันก็จะคุ้มมากนะคะ อย่างเช่นโปรตอนนี้ที่พี่หยีกลับมานี่คือแบบออเดอร์แพ็ครัวเลยก็คือ 6 ชิ้น 1,000 บาทนะคะ ทุกคนจะได้วิตามินไป 3 กระปุกนะคะ แล้วก็เป็นเซรั่ม 1 ครีม 1 กันแดด 1 นะคะ รวมเป็น 6 ชิ้น ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะกระปุกหนึ่งจะมี 30 เม็ด เราจะมีสูตรการทานให้นะคะ เพื่อสำหรับคนที่แบบอยากจะเร่งฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะคะ ตัวนี้จะเป็น MELA-D นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีเขาเรียกอะไร VITA-C แล้วก็ COLLA-D ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวิตามินซี ส่วน MELA-D นี้ก็คือจะเน้นไปในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าโดยรวมๆทั้ง 3 ตัวเนี่ย มันก็จะช่วยทำงานเขาเรียกอะไร มันจะส่งเสริมกันในเรื่องของการฟื้นฟูผิว ดูแลผิวทำให้ผิวเราแบบสุขภาพดี แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ลดกลไกของการเกิดฝ้ากระริ้วรอย รอยหมองคล้ำจุดด่างดำนะคะ ก็คือมันเหมือนกับแบบ เหมือนเราดูแลแบบครบเซตอะอันเนี้ยถ้าใครที่เคยใช้เซรั่มณัชชาครีมกันแดดเขาสบู่เขา อันนี้มันจะเป็นเรื่องภายนอก แต่ถ้าเป็นวิตามินผิวพวกนี้มันจะเป็นเรื่องของภายในนะคะ สนใจก็ อันนี้ต้องบอกหน่อยสนใจก็คือสามารถสอบถามได้ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเป็นตัวแทนต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ บริษัทไม่ได้รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย คุณจะต้องติดต่อหา partner หรือตัวแทนรายย่อยแต่ละคนนะคะ ไม่ได้จะติดต่อใครคุณก็ติดต่อพี่หยีได้นะคะ เพราะว่าที่พี่หยีมีสต็อกของณัชชาทุกตัวค่ะ ขอบคุณค่ะ